ค่ะเราก็จะมาถึงนะคะการอ่านไพ่แบบเปรียบเทียบนะคะหลังจากที่เราลองถามไพ่แบบปลายเปิดนะคะปลายปิดนะคะใช่หรือไม่ใช่ได้หรือไม่ได้นะคะส่วนใหญ่เนี่ยเราจะตั้งคำถามนะคะโดยที่บางครั้งเราอาจจะไม่ได้สังเกตนะเพราะฉะนั้นพี่หงอยากให้เราเนี่ยใช้ การสังเกตให้มากขึ้นนะคะแล้วเราก็จะได้ รู้ได้ละเอียดมากขึ้นนะ หลังจากที่เราเรียนไปแล้วนะคะปลายเปิดอย่างไรยังไงนะคะปลายปิดใช่ไม่ใช่ได้ไม่ได้นะคะ คราวนี้เราจะมาเรียนไพ่อ่านไพ่แบบเปรียบเทียบนะคะการอ่านไพ่แบบเปรียบเทียบเนี่ยนะคะเราจะใช้นะคะเวลาที่เราเนี่ยนะคะ มีทางเลือกนะคะ หรือเราเดี๋ยวพี่หงขอย้ายตรงนี้นะ ย่อลงไปหน่อยมันมองไม่เห็นนะ คือเราเนี่ยนะคะต้องการที่จะ ตัดสินนะคะหรือต้องการที่จะรู้ข้อมูลระหว่างสิ่งที่เราต้องการจะเลือกหรือของ2สิ่ง3สิ่ง4สิ่ง5สิ่งนะคะได้หมดนะคะโดยการที่เราจะใช้การเปิดไพ่3ใบเหมือนที่เรากำลังจะเรียนนะคะเดี๋ยวเราจะเรียนการเปิดไพ่แบบ3ใบในเรื่องของความรักเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าคุณก็สามารถที่จะประยุกต์นะคะจากการที่ดูความรักเนี่ยไปดูอย่างอื่นได้นะ ทีนี้การอ่านไพ่แบบเปรียบเทียบนะคะ พี่หงไม่แนะนำให้ เราดูแล้วโอ้ไพ่บอกอย่างนี้เราต้องไปทำอย่างนี้เลยไม่ใช่นะคะอยากให้เราใช้วิจารณญาณในการที่จะดูหรืออ่านไพ่แล้วก็ใช้เขาเรียกว่าข้อมูลที่คุณมีนะคะเพราะคุณเนี่ยเป็นคนที่ใกล้ชิดสถานการณ์มากที่สุดเป็นคนรู้จักคนที่คุณ หรือบุคคลที่คุณกำลังจะถามเนี่ยมากที่สุดเพราะฉะนั้นนะพี่หงอยากให้การถามไพ่เนี่ยเป็นการใช้เพื่อประกอบการตัดสินใจเท่านั้นนะคะไม่เอาหน้าไพ่ไปตัดสินนะเพราะว่ามันเป็นการใช้สถิตินะคะทีนี้เนี่ยในการที่จะถามไพ่แบบนี้หนึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือเราจะต้องมีสมาธินะคะอย่าวอกแวก การอ่านไพ่เนี่ยถ้าวอกแวกนะแป๊บหนึ่งนะคะมันจะหลุดนะคือนั่นถึงทำไมว่าเวลาลูกดวงอย่างบางที บางคนที่เคยเป็นลูกดวงที่มาเรียนนะคะ จะได้ยินว่าทำไม พี่หงนะคะพูดทำไมคนชื่อนี้ชื่อนี้อายุ30นะคะ พูดซ้ำๆก็คือพี่ต้องการที่จะโฟกัสหรือว่าตั้งสมาธินะคะไม่ให้จิตของคนดูหรือไม่ให้จิตของครูเนี่ย ไปคิดแวบเรื่องอื่นนะคะในระหว่างที่ดูเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้ง การดูดวงให้ลูกดวงของพี่หงอาจจะช้าเพราะว่าพี่หงจะไม่ฝืนหรือว่าเวลาที่ไม่สบายนะคะหรือว่ารู้สึกว่าอารมณ์ไม่อยู่ในจิตปกติก็จะไม่ดูเช่นเรากำลังเศร้าเกินไปเรากำลังเครียดเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็พยายามพัก ทำสมาธิสักพักหนึ่งก่อนนะคะ ให้เรื่องเหล่านี้มันคลายแล้วเราถึงจะไปจับไพ่นะ เพราะฉะนั้นนะคะ 1 ต้องมีสมาธิ 2 ถ้าสมมติว่าคุณรู้สึกไม่มีสมาธิเลยให้หารูปนะคะ หรือเป็นกระดาษเนี่ยเขียนนะคะ เขียนสิ่งที่คุณต้องการถามเนี่ยเอาวางแล้วก็ทาบแล้วก็อ่าน นะคะเปิดไพ่ข้างๆกับกระดาษที่คุณเขียนหรือรูปของคนที่คุณต้องการถาม เพื่อที่ว่า คุณจะได้เห็นรูปเห็นหน้าคนคนนั้น แล้วก็จิตอยู่กับตรงนั้นนะคะ แล้วก็เปิดไพ่ไปตามแนวนั้นนะคะ ของคนคนนั้นแยกเป็นคนๆไปเลยก็ได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือเวลาที่คุณจะอ่านไพ่แบบเปรียบเทียบ หรือว่าทายไพ่แบบเปรียบเทียบเนี่ย อย่างเช่นว่า ฉันจะได้ไปเมืองนอกไหมนะคะ การถามไปแบบเรื่อยๆแบบนี้โดยที่ คุณยังไม่ได้สมัครวีซ่าเลยนะคะ คุณยังไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไร มีเทส คือต้องการที่จะไปจริงๆอะนะคะ อย่างเช่นว่าสอบไปแล้วนะคะ แล้วก็ยื่นวีซ่าแล้ว อันเนี้ยมาถามเนี่ย พี่หงคิดว่ามีแนวโน้มที่จะเห็นชัด แต่ถ้าคุณนั่งคิด ไปโดยที่ยังไม่ได้ทำเลยนะคะ ในอนาคตมันมีโอกาสที่สถานการณ์มันเปลี่ยนคุณเองอาจจะไม่ทำก็ได้นะคะ ถามไปเล่นๆ ไม่ได้ซีเรียส เพราะฉะนั้นไพ่ก็เหมือนกันนะคะ เขาก็จะบอกคุณแบบก็ตามที่คุณถามนะคะ อาจจะ เรียกว่าเขาก็บางทีเขาอาจจะรู้ว่าคุณไม่ทำในอนาคตไพ่ก็จะออกมาแบบแปลกๆนะคะ ถามอันนี้ตอบอีกอย่างหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่หงอยากให้เวลาที่จะถามเนี่ยซีเรียสในคำถามนิดนึงนะคะ ก็คือว่า มันกำลังจะเกิดแล้ว หรือว่าอย่างเช่นว่าลูกดวงบางคนเนี่ยขอของขวัญแฟนไป เขาจะให้หรือเปล่านะคะ เราจะได้อะไรจากแฟนไหมนะคะ คือเอาอย่างนี้คำถามแรกถามว่า ฉันคบกับคนคนนี้เขาจะเปย์ไหม เขาจะให้อะไรฉันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เวลาที่บางครั้งเปิดออกมาเนี่ยนะ คือบางคนให้เนี่ยไพ่เขาจะบางทีไม่ต้องถามเลย มันจะขึ้นมาเลยนะคะ แต่ว่าบางคนถามแล้วเนี่ย มันก็ยังไม่ขึ้นนะ แต่ถ้าสมมุติว่ายังไม่ขึ้นเนี่ยพี่หงก็จะถามว่าแล้วคุณขอเขาไปหรือยัง คุณมีการพูดถึงไหมว่าต้องการจะซื้ออันนี้อันนั้นหรือว่าขออะไรเขาไปหรือยัง ถ้าสมมุติว่าคุณขอไปแล้วนะคะ ก็มาถามนะ มันมีโอกาสที่จะเห็นชัดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ถามหรอกนะคะ เขาจะให้ไหม อันนี้มันก็ดูได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าจะให้ชัดเจนนะ แล้วก็เห็นได้คำตอบที่มันค่อนข้างที่จะ เร็วแล้วก็ตรงนะคะ หรือใกล้เคียงสถานการณ์เนี่ย ก็ควรจะมีการกระทำ ไปแล้วนะคะ หรืออยู่ในระหว่างที่เรากำลังจะทำ action นั้นๆนะคะ มีเหตุการณ์จริงหรือเราได้ดำเนินการไปบ้างนะคะ ไม่ใช่ถามลอยๆ แล้วก็บางทีก็ไม่ทำนะคะ อันเนี้ยพี่หงอยากให้ เพื่อนๆหรือว่าลูก เพื่อนๆหรือว่านักเรียนเนี่ยนะคะให้พยายามโฟกัสตรงนี้ให้มากนะมีสมาธิแล้วก็ถามตามความจริงที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ อย่าถามไปเล่นๆถ้าถามไปเล่นๆแล้วบางทีเขาไม่ทำอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วบางทีไพ่เขาอาจจะรู้ว่าไม่ทำก็ได้นะคะเขาก็เลยออกอะไรมาแปลกๆนะก็อันนี้ตามประสบการณ์นะคะต้องบอกก่อนว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่สอนเนี่ยเบสนะคะขึ้นตามประสบการณ์ที่พี่หงดูดวงมานะคะดูไพ่ลูกดวงมาแล้วก็เก็บสถิติมาเรื่อยๆนะคะก็ถึงได้เก็บเป็นวิดีโอนะคะเพื่อที่ว่าจะได้ ทำเก็บหน้าไพ่เนี่ยนะคะมาสอนได้ นะ ไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าการ เปิดไพ่เนี่ยเราจะเอาหน้าไพ่ เรื่องที่เกิดนำมาสอนนะคะไม่ได้เอาดวงของคนนั้นมาพูดให้เรารู้นะคะเพราะฉะนั้น ไม่ต้องคิดมากนะคะ ทีนี้นะคะ ตัวอย่างนะคะตัวอย่างที่ พี่มักจะอ่านเปรียบเทียบนะคะบ่อยๆนะคะก็คือในเรื่องของความรักนะคะเช่น จะเลือกใครดีนะคะเปรียบเทียบแฟนสองคนนี้นะคะถ้าเราต้องการที่จะลงเอยเนี่ยฉันจะ ควรจะไปต่อกับ A หรือถ้าไปกับ B แล้วบั้นท้ายบั้นปลายชีวิตจะดีไหมนะคะถ้าไปกับ B บั้นปลายชีวิตจะเป็นอย่างไรนะคะก็สามารถดูได้นะอันเนี้ยในระหว่างที่เขาคบกันนะเขาก็คือบางคนเขาก็โสดทั้งหมดนะคะ แล้วก็บางทีเขาก็มีตัวเลือกอะนะคือคนเรายังไม่ได้แต่งงานยังไม่ได้มีคู่หรือแต่งเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเขาก็พี่หงคิดว่าเขาก็ยังมีสิทธิ์นะคะที่จะเลือกหรือว่าสังเกตคนที่จะมาเป็นคู่ชีวิตในอนาคตนะคะหรือบางทีเรื่องของการงานนะคะถ้าฉันออกจากงานคือในความคิดเนี่ยมีแนวโน้มอยากจะออกมากๆเลยถ้าออกแล้วเนี่ยจะเดือดร้อนเรื่องเงินไหมนะคะ ถ้าไม่ออกอยู่ต่อไปจะเป็นอย่างไรนะคะก็คือจะให้ ถามไพ่แบบนี้หรือบางคนจะซื้อเบอร์มือถือนะคะ ก็จะถามว่าเบอร์นี้ใช้แล้วเป็นยังไงเบอร์นี้ใช้แล้วเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวพี่หงจะมีตัวอย่างมา2ตัวอย่างนะคะเป็นตัวอย่าง ของลูกดวงจริงๆเป็นหน้าไพ่จริงๆนะคะเพราะว่าพี่หงคิดว่าการที่มันก็เปิดได้นะแบบเปิดแบบเป็นตัวอย่างแต่ว่าไม่มีเราไม่ได้ถามถึงคนจริงๆแต่ว่าถ้าจะให้เห็นคำตอบชัดๆนะคะ เราควรจะถามตัวบุคคลชัดๆตัวบุคคลจริงๆนะจะได้ดูว่าไพ่ที่มันออกมาเนี่ยนะคะเป็นยังไงเดี๋ยวพี่หงจะลองถามเอาตัวอย่างจากดวงคนจริงมาให้ดูนะคะแล้วจะอ่านให้ดูว่า จะดูลักษณะยังไงแต่ว่าอย่าเพิ่งไปซีเรียสนะเพราะว่าเรายังไม่ได้เรียนการเปิดไพ่นะคะอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างที่เราจะอ่านการเปรียบเทียบแล้วอันเนี้ยต้องบอกก่อนว่าอาจจะต้องไปดูวิธีการวางไพ่3ใบนะคะแล้วก็จะเข้าใจมากขึ้นนะเพราะว่าการเรียนเนี่ยเป็นวิดีโอเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะ เรียนแล้วก็กลับมาย้อนดูได้นะคะแล้วกลับมาย้อนดูอีกบางทีคุณอาจจะเข้าใจอะไรมากขึ้นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะไปดูนะคะ ตัวอย่างนะคะที่พี่หงจะบอก เช่น 1 ความรักนะ การเลือกการทำงานนะคะ การเลือกเบอร์มือถือนะคะ บางคนเนี่ยก็จะไปทำศัลยกรรมนะคะ ก็ถามว่าทำกับคุณหมอคนนี้ดีไหม หรือทำกับคุณหมอคนนี้ดีไหมนะคะ ซึ่งอันนี้พี่หงใช้บ่อยนะคะ เวลา เพราะว่าสุขภาพไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะ ทีนี้เนี่ยเวลาจะไปโรงพยาบาลเนี่ย พี่หงจะ อันนี้ไม่รู้ว่าคนอื่นทำหรือเปล่านะคะ แต่ว่า อันนี้เป็นส่วนตัว อันนี้ส่วนตัวนะคะ แล้วก็ ผลที่ได้ออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเรียกว่า มันโอเคสำหรับพี่นะ อันนี้โอเคสำหรับพี่หงนะคะ แต่ว่ามันจะโอเคคนอื่นหรือเปล่าเนี่ยนะคะ อันนี้ ใช้วิจารณญาณนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะคะ เดี๋ยวมีตัวอย่างด้วยนะคะ การเลือกหมอหรือว่าการเลือกสถานพยาบาลสำหรับการทำศัลยกรรมนะคะ ทำออกมาแล้วจะดีไหม แต่อันเนี้ยจริงๆแล้วคุณจะต้องมีข้อมูลนะคะ ไม่ใช่ว่าอย่างที่บอกนะ ไม่ใช่ว่าทำไพ่แล้วไปทำเลยไม่ได้นะคะ เพราะว่าไพ่เขาเป็นสถิตินะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะมีข้อมูล ไปดูสถานที่จริงนะคะ แล้วก็อาจจะสอบถามคนที่ทำมาแล้วกับคุณหมอท่านนั้นท่านนี้นะคะ เพราะศัลยกรรมเนี่ยมันไม่เหมือนการรักษาโรคนะ ศัลยกรรมทำมันอยู่ที่หน้านะคะ ผิดแล้วมันแก้ยากนะคะ แต่ว่าถ้าเรากินเป็นหาหมอภายในอย่างเงี้ยบางทีเรายังเปลี่ยนคุณหมอได้ว่าเราไม่ถูก เอ๊ะ ทำแล้วข้างในไม่หาย หรือว่าอาการป่วยของเราไม่ดีขึ้น เราก็สามารถเปลี่ยนได้ แต่ว่าหน้าศัลยกรรมเนี่ยทำไปแล้วมันเปลี่ยนยากนะคะ เพราะฉะนั้นทำข้อมูลให้ดีๆนะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวพี่หงจะนะ เดี๋ยวขอเลื่อนสไลด์นิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะ อ๋อ มันสุดแล้วนะ งั้นเดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนมาตรงนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยว ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างเนี่ย เดี๋ยวจะ เอา หน้าไพ่ของลูกดวงนะคะ ที่พี่หงเก็บสถิติไว้มาเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนะคะ แล้วก็ในการที่ค่ะอันนี้ขอเน้นอีกทีหนึ่งนะว่าคำถามเนี่ยควรจะลงท้ายด้วยอย่างไรอะไรนะคะ เพื่อจะได้ให้ไพ่เนี่ยเขาอธิบายกับเรามากขึ้นนะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนกันนะคะ ในไวยากรณ์ไพ่นะ การเปิดไพ่3ใบนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะ ถ้าตอนนี้ฟังอาจจะไม่เข้าใจนะคะ เราสามารถย้อนมาดูกี่ครั้งก็ได้นะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเข้าใจไปทีละเล็กทีละน้อยนะคะ ก็เดี๋ยวพี่หงไปดูที่ตัวอย่างกันเลยดีกว่านะ ค่ะ เดี๋ยวพี่หงจะเปิดตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่เป็นวิดีโอที่พี่หงสะสมนะคะ หรือว่าเก็บเป็นสถิติหน้าไพ่มาให้ดูนะคะ ก็คือ2เคสนะ ยกตัวอย่างให้2เคสก่อนนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของความรัก แล้วก็เรื่องของการถามเบอร์นะ เบอร์มือถือนะคะ ก็มาดูกันเลยนะคะ ก็คำถามแรกเนี่ยนะคะ เดี๋ยวขอเกริ่นนิดนึงนะ คำถามแรกเนี่ยจะเป็นของพี่ผู้หญิงคนนึงนะคะ พอดีแกว่ามีแฟน2คนนะ คนนึงเป็นตำรวจ อีกคนนึงเป็นคนต่างชาตินะคะ ทีนี้เนี่ยสถานการณ์เนี่ยเหมือนกับว่า แกถามว่าไม่รู้ว่าคนไหนดีนะคะ คนไหนที่แกควรจะทุ่มเทหรือว่าคนไหนที่ คบต่อไปแล้วเนี่ยจะได้แต่งงานนะคะ หรือได้ลงเอยนะ ก็พี่หงก็เปิดให้เป็นคำถามเปรียบเทียบนะคะ ก็คือเปิด 2 ครั้ง ครั้งละ 3 ใบนะคะ การเรียงลำดับของไพ่เหมือนกันนะคะ อดีต ปัจจุบัน อนาคตนะคะ เราจะให้น้ำหนักกับใบสุดท้ายนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่อนาคตถูกไหม เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวไม่เป็นไรตรงนี้นะคะ ไม่ต้องซีเรียส เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวต่อจากนี้เนี่ย เราจะไปเรียน การวางไพ่และถามไพ่ในเรื่องความรักกันแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูการวางไวยากรณ์ไพ่ที่พี่หงจะทำวิดีโอให้ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นการ อ่านไพ่แบบเปรียบเทียบ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีตัวอย่างนิดนึง เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปซีเรียสนะคะว่าเอ๊ะไม่เข้าใจนะ ก็คือปกตินะคะไพ่3ใบ ใบแรกอดีต ปัจจุบันอนาคตจำไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นใบสุดท้ายคือใบที่สำคัญที่สุดนะคะว่ามันออกมาดีมันออกมาไม่ดีนะคะ หรือออกมากลางๆนะ ทีนี้ คำถามแรกเนี่ยนะคะพี่ถามถึงนายเอก่อน คนที่เป็นตำรวจนะคะว่าถ้าคบต่อไปแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าไพ่กันนะ ใบแรกเนี่ยเห็นไหมคะ จะได้เป็นไพ่10ดาบนะ ไพ่9ดาบนะคะ แล้วก็ไพ่7คทานะคะ พี่หงขอพอสหน่อยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะจะเป็นสถานะหรือเป็นอาชีพนะคะของคนที่เราถาม เพราะฉะนั้นคนนี้เขาเป็นตำรวจนะคะ คนที่ได้ตำรวจหมอเนี่ยจะได้ไพ่รุนแรงนะคะ ทั้ง9ดาบ10ดาบนะ อันนี้ใบแรกเนี่ยก็คือเป็นแทน อาชีพของเขานะคะ หรือสถานะของเขาตอนนี้ก็คือเหมือนกับเขาทำอาชีพเป็นตำรวจนะคะ ใบกลางเนี่ยก็คือเป็นไพ่ปัจจุบันตอนนี้ผู้ชายคนนี้เครียดนะคะ แสดงว่าเขารู้แล้วล่ะว่า พี่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยน่าจะมีคนคุยนะคะ แล้วใบสุดท้ายในอนาคตเนี่ยนะคะ มันเป็นไพ่7คทา ไพ่7คทาเนี่ยหมายถึงว่าเวลาที่เราเนี่ยมีคนมาเหมือนกับมีคู่แข่งเข้ามาแล้วเราพยายามที่จะปกป้องนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าความรักความสัมพันธ์กับ คนที่เป็นตำรวจจะเป็นอย่างไรก็แสดงว่าอาจจะมีการทะเลาะกันนะคะ มีไพ่รุนแรง มีความหึงหวง แล้วก็พยายามที่จะ เอาชนะคู่แข่งนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าก็พยายามที่จะไม่ให้พี่เขาไปนั่นแหละนะคะ ก็คือความหึงหวงนะ เราจะแปลได้แบบนั้น เพราะฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายได้ไพ่7คทานะคะ ตรงกลางได้ไพ่9ดาบนะ คิดมากแล้วก็ความรู้สึกเนี่ยอาจจะมีความหึงหวงอยู่เพราะว่าเป็นไพ่รุนแรงนะคะ ทีนี้ไปดูอีกคนหนึ่งที่เป็นคนต่างชาตินะคะ เดี๋ยวพี่หงขอไปเร็วๆนะคะ ไปดูอีกนะคะ คนที่เป็นต่างชาติขอ3ใบนะคะ อดีตปัจจุบันอนาคต ใบแรกได้ไพ่ราชินีถือคทา ใบที่2ได้ไพ่เดอะซันนะคะ ใบที่3เป็นไพ่ Hermit นะคะ เดี๋ยวให้ดู Hermit ดูจากหน้าไพ่นะคะ เราเห็นไหมคะว่าไพ่ Major Arcana ขึ้นมาถึง 2 ใบ นะคะ พี่หงให้ความสำคัญกับไพ่ Major Arcana มาก เพราะว่า ไพ่ Major จะให้ผลและระยะเวลานะคะ ให้ผลของไพ่เนี่ยยาวนานนะคะ แล้วก็ค่อนข้างรุนแรง รุนแรงในที่นี้ไม่ใช่หมายความว่าไม่ดีนะ หมายถึงมันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็ผลของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่ยาวนานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูจากอดีตปัจจุบันอนาคตนะคะ พี่มองว่า ปัจจุบันเนี้ยเขาอาจจะเจอกันแล้ว แล้วก็มีแนวโน้มที่คน เขาเรียกว่าคนต่างชาติคนนี้กำลังจะเดินทางมานะคะกำลังจะเดินทางมาหาพี่ผู้หญิงคนนี้นะ แล้วก็อาจจะมีการไพ่ The Sun เนี่ย ถ้าถามว่าแต่งงานไหมนะคะ มีโอกาสได้แต่งงานสูง แต่อาจจะแต่งแบบเงียบๆนะคะ เพราะว่าไพ่ Hermit เนี่ยอาจจะแต่งแบบผูกข้อไม้ข้อมือนะ อาจจะไม่ได้แต่งแบบเดินเข้าวิวาห์เป็นพิธีอะไรแบบนั้นนะคะ อาจจะไปสู่ขอผูกข้อไม้ข้อมือกันผู้ใหญ่รับรู้แล้วก็อยู่กันแบบเงียบๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เห็นก็คือเป็นความรักต่างวัยนะคะ แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นก็คือคนที่เข้ามาเนี่ยค่อนข้างมีอายุนะคะ แล้วก็พี่คนเนี้ยเขาอายุน้อยกว่านะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองตรงนี้มีโอกาสนะคะ ถ้าคบกับคนต่างชาติเนี้ยนะคะ เร็วๆนี้อีก 2-3 เดือนนะคะ มีโอกาสที่จะลงเอยกัน นะ เพราะเขาถามมาว่าจะได้ลงเอย จะได้แต่งงานไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าเขาอาจจะคุยกันแล้วแหละนะ แล้วเขาก็คง มีความคิดหรืออะไรบางอย่างเนี่ยนะคะ เราก็ต้องหัดสังเกตนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าไพ่ The Sun ขึ้นมาตอบคำถามที่ว่ามีโอกาสที่จะได้ลงเอย มีโอกาสที่จะได้คบกันนานด้วยนะคะ เพราะไพ่เนี่ยมันเป็นไพ่ Major นะ ทีเนี้ยแต่ก็ต้องระวังปัญหาจากแฟนที่เป็นตำรวจนะคะ เพราะว่าคนที่เป็นตำรวจเนี่ยไพ่เขาขึ้นไม่ค่อยดี แล้วเป็นคนขี้หึงด้วย คิดมากขี้หึง แล้วพยายามที่จะ ปกป้องก็คือไม่ยอมที่จะปล่อยพี่คนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ต้องระวังนะคะ พี่ก็ต้องเตือนเขาว่าก็ต้องระวังนะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยพี่ดูมากกว่า 2 คำถามนี้นะคะ ก็คือจะดูพื้นดวงอะไรให้เขา เดี๋ยวเราก็ต้องเรียน 10 ใบไพ่ Celtic Cross นะคะ เป็นการ เช็คดวงไปด้วยนะคะ พอเปิดอันเนี้ยมันจะเราจะเช็คไพ่ได้เลยว่าอ๋อแนวทางมันจะเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวพี่จะสอน 2 แบบอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการเปิดแบบ 3 ใบนะคะ เอาเป็นว่าถ้าถามแค่ 2 คำถามนี้เทียบกันนะคะ ถ้าเลือก A หรือ B ตำรวจหรือว่าต่างชาติเนี่ยนะคะ มีแนวโน้มที่จะได้ลงเอยกับคนต่างชาติสูงนะคะ ทีนี้เราจะไปดูตัวอย่างนะคะของการดูเลข เบอร์มือถือนะคะ เป็นเลขเบอร์มือถือนะ เดี๋ยวพี่หงขอ forward ไปนะคะ ไปดูเบอร์มือถือนะคะ เบอร์แรกอันนี้จะดู3เบอร์นะคะ3เบอร์จะดูให้ อ่านให้ฟังนะคะจะได้เป็นตัวอย่างนะ ก็พี่ก็จะเปิดนะว่าเบอร์ที่ลงท้ายด้วยเลขนี้นะคะ ใช้ไปคนใช้จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ที่ขึ้นมานะ เป็นไพ่รุนแรงนะคะ2ใบนะ ใบที่3ใบตรงกลางไพ่ใบปัจจุบันเนี่ยดีนะคะ ก็คือการขยับขยายนะคะ ถ้าในเรื่องของงานก็คืออาจจะติดต่อต่างประเทศนะคะ หรือไม่ก็มีการขยับขยายในเรื่องของการก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าพี่ก็เลยบอกเขาไปนะคะว่าไพ่รุนแรงที่ขึ้นมาอย่างที่พี่หงบอกก็คือไพ่รุนแรงนะคะ ส่วนใหญ่จะหมายถึงคนที่มีอาชีพทหารตำรวจนะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับก่อสร้างนะคะ คนที่ไปอยู่ต่างประเทศนะคะ ก็มีไพ่รุนแรง นะ หรือคนที่ทำงานโรงพยาบาลนะคะ หรือโรงงานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ใบนี้ยกเว้นถ้าใครนะคะที่ทำงานโรงพยาบาล ทำงานโรงงาน ทำงานต่างประเทศนะคะ จะประสบความสำเร็จนะคะ เพราะไพ่ตรงกลางเป็นไพ่ของการขยับขยายก้าวหน้านะคะ ไปต่างประเทศนะคะ ได้นะ คือให้ผลดีกับคนที่ ทำอาชีพเหล่านี้เป็นข้อยกเว้นนะคะ แต่ถ้าเป็นคนธรรมดาทำงานปกติทำงานออฟฟิศนะคะ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับงานพวกที่พี่เอ่ยไปเนี่ยนะ ก็ไม่ค่อยดีนะคะ จะไม่ค่อยดี เพราะว่า มันจะไปขัดขวางการขยับขยายนะคะ หรือมันจะมีอุปสรรคมาตลอด หรืออยู่หรือใช้แล้วเนี่ยมีแต่เรื่องร้อนอกร้อนใจนะ อันนี้เราก็ต้องอธิบายให้เขาฟังนะคะ เพราะว่าไพ่เนี่ยมันก็มีข้อยกเว้นของเขานะคะ ก็ อันนี้เป็นเบอร์แรกนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะ สามารถ ฟังแล้วถ้าไม่เข้าใจก็ทักมาในLINE Official พี่นะคะ ก็ทักเข้ามาเพราะว่าไม่งั้นเขียนในคอมเมนต์จะไม่ค่อยเห็น นะคะ เพราะฉะนั้นจะตอบให้นะ ถ้าไม่เข้าใจนะ ทีนี้ ไปดูเบอร์ต่อไปนะคะ ไปดูเบอร์ที่2นะคะ พี่หงขอ forward ไปนะ ไปดูเบอร์ที่2นะคะ เราก็ถามอีกว่าถ้าเบอร์ที่ใช้เบอร์ลงท้ายด้วยเลขนี้นะคะ 2เบอร์ 3เบอร์ก็ได้ลงท้ายด้วย อย่างเช่นว่า 69นะคะ หรือ 456 คนที่ใช้เบอร์นี้แล้วจะเป็นอย่างไรนะคะ เราก็เปิดไพ่ขึ้นมานะคะ เบอร์นี้จะเป็นโอ้3ถ้วยใช่ไหม3เหรียญนะคะ ใบสุดท้ายนะคะ เป็นไพ่เด็กถือดาบนะคะ คือขึ้นต้นมาดี เราจะมองได้เลยว่า โอ้โห ขึ้นต้นมาดีมากนะคะ คนที่ใช้เนี่ยใช้แล้วมักจะมีเพื่อนฝูงเยอะ หรือว่ามีลูกค้าเยอะ แต่ว่า ลูกค้าเนี่ย พอตกลงกันไปแล้วนะคะ เขาเรียกว่า พอตกลงหรือไม่ก็มีการต่อรองแล้ว มีธุรกิจเขาเรียกว่าเกือบจะดีแล้วก็มีปัญหานะคะ หรือไปนะคะ พลิกหน้ามือเป็นหลังมือนะ หรือคนเข้ามาเนี่ย เขาเรียกว่า ตอนแรกทำเป็นดีนะคะ ตอนหลังก็เผยนะคะ เผยความไม่ดีให้เราเห็นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคนที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ มักจะเขาเรียกว่ามัก ถ้าพี่หงถ้าใบสุดท้ายไม่ดีนะพี่หงจะไม่ค่อยแนะนำนะ เพราะว่า ถ้าลองเทียบกันแล้วเนี่ยนะคะ มันเหมือนกับมันต้นดีปลายร้ายอะนะคะ เนี่ยเราต้นดีปลายร้าย ถ้าต้นร้ายปลายดีมันยังโอเคใช่ไหมเราเหมือนกับเราก็พยายามแต่ว่าทุกอย่างดีหมดเลยสุดท้ายความหวังพังทลายหรือว่าฟอร์มงานมาดีแล้วสุดท้ายเขาไม่อนุมัติอะไรประมาณเนี้ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ พี่หงก็เลยมองว่าเบอร์นี้ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ ทีนี้ไปดูเบอร์ที่3นะคะ ไปดูเบอร์ที่3ขออนุญาต forward ไปนะ เบอร์ที่3นะคะ พี่หงก็ถามอีกนะคะ อย่างเช่นว่าเบอร์ที่ลงท้ายด้วย75นะคะ ใบที่ลงท้ายด้วยเลขนี้เลขนี้เนี่ย คนที่ได้เบอร์นี้ไปแล้วไปใช้เนี่ย ชีวิตจะเป็นอย่างไร ใช้แล้วจะเป็นอย่างไรนะคะ ลงท้ายด้วยอย่างไรเห็นไหม อดีตปัจจุบันอนาคตนะคะ โอ้โห ใบแรกนะคะ ก็จะเป็น10คทาเลย แล้วก็เป็นอัศวินถือคทา แล้วก็เป็นคิงถือดาบนะคะ แต่ใบนี้ถ้ามองพี่หงมองนะ บางคนเขาจะมองว่าคิงดาบเป็นปัญหานะคะ แต่พี่หงมองว่าถึงมีปัญหาแต่คิงดาบเป็นไพ่ดีนะคะ กว่าคนที่จะก้าวไป สู่ตำแหน่งสูงๆเนี่ยเขาก็ต้องผ่านอะไรมาเยอะ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าต้นร้ายต้นทางนะคะเนี่ยจะเป็นงานหนักงานเหนื่อยนะคะ แล้วก็เป็นงานที่อาจจะต้องเดินทาง แต่สุดท้ายแล้วเขาก็จะผ่านมันไปได้อย่างสง่างามและมีเกียรตินะคะ เพราะเนื่องจากไพ่คิงถือดาบเนี่ย จะเป็นไพ่ที่รักศักดิ์ศรีนะคะ มีเกียรตินะคะ บางครั้งไพ่นี้ก็อาจจะหมายถึงครูบาอาจารย์ก็ได้ หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับบัญชีสถาปนิกผู้พิพากษาอะไรนี่ได้หมดนะคะ ไพ่ใบนี้ เพราะฉะนั้นลองสังเกตดูให้ดีนะ คือไพ่10เราจะดูได้จากพัฒนาการของไพ่ด้วยนะคะ อันนี้ไม่ได้มีสอนในคอร์สนี้ เพราะว่ามันเป็น เราไปโฟกัสเรื่องความรักนะคะ แต่ว่าถ้าคุณรู้ความหมายพวกนี้มาก คุณก็สามารถไปประยุกต์ใช้ได้นะ อันนี้พี่หงจะอ่านให้ดูนะคะ ก็คือว่าไพ่เบอร์นี้เนี่ยใช้ไปแล้วนะคะ คุณจะมีแต่ความก้าวหน้านะคะ ก้าวหน้ายังไง คุณดูนะจากคนที่เป็นคนธรรมดาเห็นไหมทำงานหนักนะคะ ขึ้นเป็นอัศวินนะคะ ก็มีตำแหน่งมีรถประจำตำแหน่งนะคะ ไปทำงานอาจจะต้องเดินทางไปเป็นหัวหน้ามากขึ้นนะคะ ต้องไปดูแลสาขานู้นสาขานี้ แล้วก็สุดท้ายแล้ว พัฒนาการไปเป็นคิงนะคะ จากสามัญเป็นอัศวินกลายเป็นคิงเห็นไหมคะ ไพ่เขาจะมีการพัฒนาไป เพราะฉะนั้นใครใช้เบอร์นี้นะคะ ถือว่ามีความก้าวหน้าและ มีอุปสรรคอะไรก็สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้นะคะ อดีตปัจจุบันอนาคต เพราะฉะนั้นนะคะ นี่ก็เป็นการอ่านไพ่แบบ 3 ใบ แต่ว่าอันนี้อ่านในเรื่องของเบอร์มือถือนะคะ แล้วก็สามารถไปประยุกต์ใช้นะคะ ดู หมอนะคะ อย่างเช่นว่าเราจะไปหาหมอคนนี้ดีไหมนะนะคะ หมอคนนี้เป็นคนยังไงนะอะไรแบบนี้นะคะ เราก็สามารถเทียบได้ว่าระหว่างหมอคนนี้กับหมอคนนี้ เราก็ดูว่าอันไหนดีกว่ากันได้นะคะ แล้วเดี๋ยวพี่หงจะมี ตัวอย่างเนี่ย เดี๋ยวจะทยอยเอามาลงให้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้อยากให้ เพราะว่าอันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของความรัก พี่หงก็เลยไม่ได้ให้ไว้เยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่หงจะมีคอร์สใหญ่ที่เป็นการสอนดูดวงเพื่อ อาชีพไปเลยนะคะ เป็นคอร์สใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ เราเป็นตัวอย่างไปก่อนนะคะ ก็มีตัวอย่างประมาณเท่านี้นะคะ เดี๋ยว เราจะไปเริ่มเรียนการวางไพ่และการอ่านไพ่กันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้ดูนะ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันวิดีโอหน้านะคะ